คาถารวยนะครับ คาถารวยของหลวงพ่อชำนาญ วัดชินวรารามนะครับ หลวงพ่อท่านแต่งคาถาชื่อว่าคาถารวยนะครับ ตั้งนะโม 3 จบแล้วกล่าวคำว่า สิริโภคานะมามิหัง สิริโภคานะมามิหัง สิริโภคานะมามิหังนะครับ ก็ให้นึกถึงหลวงพ่อชำนาญอุตตมปัญโยวัดชินวราราม หรือพระที่นับถืออยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปหรือพระสงฆ์ก็ได้นะครับ ไม่ว่าท่านจะมีสังขารอยู่หรือมรณภาพไปแล้วนะครับ คาถานี้เป็นคาถาดี ชื่อว่าคาถารวยนะครับ สั้นๆ สิริโภคานะมามิหัง ก็สามารถที่จะท่องได้นะครับ ก่อนที่จะทำมาหากินประกอบอาชีพหรือท่องระหว่างวันก็ได้นะครับ องค์นี้เป็นพระศิวลีเศรษฐีเงินล้านนะครับ ของหลวงพ่อตุ้ม วัดป่ากอเกิ้ง